ดีค่ะพี่อ้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อ้อวันนี้เป็นไงบ้างไหนเมาส์เมาส์
เฮ้ย วันนี้แบบว่าดีใจมากเลยที่ได้แบบว่ามาเรียนกับครูเอตัวเป็นๆตรงนี้เลยนะคะ ที่ดีใจก็คือว่า เฮ้ยแบบมันเปิดโลกอีกโลกใบหนึ่งเลยที่ครูเออะเขาสอนให้เรารู้จักค่ะ
ว้า
อยากรู้ไหมล่ะโลกใบนี้ชื่อว่าอะไร
ว
<laughs> Giffarine Affiliate Program ค่ะ
<laughs> ก็จ้ะ ว้าว
อื มสนใจไหมเอ่ย
นี่แล้วถามหน่อยสิ พอบอกว่ากิฟฟารีนเฮ้ยยีปะ
เฮ้ยไม่นะแหมเดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่ไม่มีอีหรอก
นี่ แล้วถามหน่อยสิว่า Affiliate Program มันจะช่วยให้เรามีรายได้ยังไงคะ
เฮ้ยมีอยู่แล้วไอ้ของพวกเนี้ยนะเราอะใช้เองอยู่แล้วใช้แล้วสวยใช้แล้วรวยไม่อยากจะใช้หรือไงหึ
แล้วพี่ถามหน่อยสิสินค้า สองพัน กว่ารายการเลยนะ แล้วเราจะดึงตัวไหนอะไปแนะนำตอบโจทย์สุขภาพให้กับลูกค้าคะ
อ้าวก็คิดถึงเราก่อนนะว่าตัวเราอะอยากจะได้สุขภาพแบบไหนอยากจะมีผิวพรรณอยากจะมีสุขภาพยังไงอยากจะมีชีวิตยังไงเราก็หยิบสินค้าที่มันใกล้ตัวที่เราใช้อยู่นั่นแหละเอามาใช้แล้วก็มาโปรโมทให้เพื่อนๆได้รู้เลยค่ะ
แล้วก็วันนี้สิ่งหนึ่งที่เบเห็นนะ คือตาของพี่อ้อเนี่ยเป็นประกายมาก แม่งขชิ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 งตลอดเวลาเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยรายได้มันเกิดแล้วอะจริงปะ
เฮ้ยไม่อยากจะพูดเลยมีอยู่ในใจตั้งหลายรายการนะ
นี่ <laughs> นอกจากคนไทยชอบแล้วยังมีชาวต่างชาติชอบด้วยเนาะ
ใช่ได้ยินเหมือนกันนะว่ามีคนมาโกยนะแถวลาดดำริอ่ะอืม
นี่ <laughs> นี่เราพูดเยอะไปหรือเปล่า ต้องมาเรียนใช่ไหม
เฮ้ยใช่มาเร็วมาเร็วมาจอยกันเร็ว
อ่าใครสนใจก็สมัครเข้ามาใน inbox เรียน eBay กับครูเอได้นะคะ แล้วพี่เอสอนให้แบบนี้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ต่อไปพี่อ้อจะมาเรียนไหมเนี่ย
ๆมาสิคะแต่ว่าขอไปเสริมดวงแล้วแวะมาได้ไหมล่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่อ้อมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ